สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้เราเปิดมาเจอใครไม่รู้นะครับ ชื่อ LEO นะ ก็จัดไปเลยหนึ่งเกม มานะครับเซตแรก โอ้โห ดูแล้ว อืม เปลี่ยนห้า ดูแล้วขอคิดก่อนเลย เล่นได้ไหมเนี่ย ได้นะ สี่สามสิบสอง บิงเลยครับ เปิดมาสวยงาม เปลี่ยนห้าตัวเท่ากับคนอยู่กลางไหม อืม เปิดแบบนี้ดีกว่า มาครับสวยๆ เก้าสิบสี่คะแนน อืม สมการแบบไหลๆเลยนะตอนนี้ เล่นอะไรได้อีก ต้องเลขหก มีเลขหกเล่นได้ เลขเจ็ดไม่ได้ เลขสิบหก โอ้โห โห แบงค์สอง โอเค แรงนี้ยอมให้เขาไป เลขอะไรนะ เลขหก ไม่มีอ่ะทุกคน เลขหกไม่มี อืม เปิดเท่ากับให้เขากลายเป็นง่ายเลย แต่ไม่เปิดเท่ากับก็น่าจะโดนเหมือนกันอยู่ดีแหละ ใช่ไหม โดน โดน โดนทุกคน ถ้าเราไม่เปิดเราต้องเปิดเป็นลบอ่ะ ก็โดน อืม ดีละ สิบหก ตอนแรกเนี่ยว่าจะเล่นแบบ มีเครื่องหมายเกิน แต่ว่าถ้าคูณหนึ่งออกเราได้เลขสวยๆอาจจะเล่นได้ แต่ว่าแบบนี้ ได้แต้มแต่เสี่ยง เปิดมาห้าตัว ปกติก็ไม่ค่อยทำนะ อ่ะลองแหวก แหวกแนวดู แต่ปกติก็ไม่ค่อยทำแหละ เพราะก็ไม่รู้จะทำไปทำไม ยี่สิบแปด อันนี้เลขห้าได้แน่ๆ อ่ะ เลขห้ามีแล้ว ว้าว ห้าตรงนี้ก็ได้ สอง สอง สี่ หก แปด แต่คิดก่อน ตรงนี้ สิบสอง สิบเจ็ด สอง เดี๋ยวนะ ดูก่อน ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สอง สี่ หก แปด ลายนี้ก็ได้ สิบเก้า ไปนี่ บวก บวก อะไรนะ ลบ เอ๊ะ ใช่เหรอ แปลกๆนะ อ๋อ ติดลบห้า บวก มันต้องบวกสามสามเท่ากับ ไป มาครับ แบงค์ตัวแรก ตอนนี้ชึบ ได้สองคู่นี้ก็บวกลบได้สอง โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยอะ เท่าไหร่ สี่สิบเอ็ด โห แบงค์สามแล้วอะฝั่งนู้น เวอร์จัด อุดไปก่อนนะ ฝั่งนู้นแบงค์สามแล้วทุกคน อ้าย คิดหนักเลย ครั้งนี้ อืม สิบหก เปลี่ยนหกตัว ขอวิธีคิดก่อนนะทุกคน สามสอง อืม สิบแปด สิบแปด สามสิบ ไม่ได้ สี่สิบห้า สามสิบสอง สี่ห้า อืม สิบ ไม่ได้ สิบแปด อืม ไม่มีทรงเลยทุกคน ลำบากแล้วทีนี้ ไม่มีทรงที่จะเล่นได้ เมื่อกี้เขาก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะ อืม ขอคิดก่อนนะทุกคน แปด แปดสองสิบหก ที่เหลือก็ไปต่ออะไรไม่ได้ คูณเก้า ร้อยสี่สิบสี่ปะ ใช่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ดูไม่มีแววแล้ว เก้าสิบหก เก้าหก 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 อืม สามสิบ อันนี้เก้าหก ต้องคูณหก อันนี้ หก สอง สิบสอง ต้องคูณสิบสอง มีสิบสองไหมอะ สิบสองก็ยังไม่ออก อืม คูณสองคูณสามไง มีสามไหม มันต้องคูณสองคูณสามอ่ะ แม่งก็ต้องเล่นลายนี้ อืม แปด โอ้ย ยากแล้ว ยากแล้วจะเล่นอันไหนคิดหนักเลย สิบ สิบหก อืม เล่นเปลี่ยนเหรอ เล่นเปลี่ยน ก็กลับจะเข้าไหมนะ โอเค มาเล่นเปลี่ยนเอา ตอนนี้ สอง เวอร์มากอะ เดี๋ยวนะ เราต้องทำอะไรอะ สอง สี่ ทันไหม ไม่เปิดเก้าก็ยังทันอยู่ปะ ได้หก ต้องทำให้เป็นหกสิบหก อืม เดี๋ยวนะ หกหก หาร คูณสิบสอง ทำสิบสองตกไม่ได้หรอ อ่ะ วัดที่ดวงไปก่อน ต่อตรงนี้ก็ไม่ได้หรอ ไม่น่าได้ ไป ตรงนี้ต้องเล่นสี่สิบเอ็ด ห้าสาม ห้าเก้าลบ สิบสอง เลขอะไรใกล้ๆกัน หนึ่งร้อย โห มาแบบนี้กดดันเรื่องเวลานะเนี่ยทุกคน สี่สิบเอ็ด มันอาจจะดีก็ได้ แต่ว่าเรา เราคิดไม่ทันอ่ะ โห กลัวโดนเหมือนกัน เท่ากับยังเหลืออยู่ อุดๆไปก่อนแล้วกัน คิดไม่ทันอ่ะ บิงบวกลบได้ บิงช่องนี้ปะ สอง สี่ หก เจ็ด อืม กดดันเกิน ได้สาม ถ้าไม่ละเอียดต้องขออภัยนะครับทุกคน มั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย บิงหารได้ โอ้โห จบเลย สิบแปด เก้า หารลองดูนะ อืม อ้าว เท่ากับตัวสุดท้ายอยู่กับเรา ขยันหยอดอาจจะชนะ ศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์ศูนย์อยู่นี่ มันมีหกหกอ่ะ มันอาจจะทำสิบหกออกก็ได้ ตายแล้ว เวลาเราไม่พอคิดอ่ะ ไม่มีเวลาวางแผนพออ่ะ เฮ้ย อาจจะหาเลขซ้ำก่อน อันนี้อะไรอ่ะ ติดลบสี่ อันนี้ล่ะ ยี่สิบแปด หาเลขซ้ำก่อน เพราะว่ามันใช้ศูนย์หารอันนี้ได้ไง ไม่ ใช้ ใช้ อันนี้ได้ โอ้ย ไม่ทัน อ่า เวลาไม่ทันอ่ะ อืม ถ้าแพ้จริงๆ จะแพ้ แพ้ห้าคะแนน เกมนี้ตามไม่ทันจริงๆ อาจจะมีข้อผิดพลาดด้วยหรือเปล่า อาจจะต้องปรับปรุงนะทุกคน เวลากดดันเกิน ไม่ ไม่ค่อยได้เล่นห้องสั้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ไว้จะกดเจอใหม่นะครับ